สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แม่แก้ว สตอรี่ค่ะแม่แก้วพามาทอด เอ่อตีนไก่นะคะ กะว่าจะทำยาน้ำจีนค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำเนาะ มาทอดไว้กินเล่นดีกว่าเนาะ ชุบแป้งทอดไว้กินเล่นค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีสองล้านดวงใจค่ะ แม่แก้วสตอรี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีสามล้านดวงใจค่ะ คลุก ชุบแป้งทอดค่ะ แต่ว่าคลุกเอาเนาะ ใส่แป้งน้อยค่ะ โอ้ย แป้งทอดกรอบ กระเด็นกระเด็น หน่อยไฟกลางนะคะ ทอดไฟกลางจ้ะ เปิดน้ำมันให้ร้อน ไฟแรงแล้วก็พอ เราใส่ไก่ลงไปแล้วก็ใช้ไฟกลางค่ะ จะได้ออกมาเหลืองๆนะคะ ทำเป็นกับแกล้มได้ค่ะนะ วิธีทำก็จะคลุกเอ่อ ใส่พริก ใส่รสดี ใส่เกลือนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทย ใส่เกลือ รสดีอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล สองช้อนชานะคะ หมักไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็มา คลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ คลุก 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 เอาเขย่า เขย่าใน ในอันนี้เนาะ แล้วเราก็ มาใส่ทอดกันค่ะ ก็จะออกมาสีเหลืองสวยเลยค่ะ